สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่าน ครับวันนี้มาดูสูตร เป็นสูตรนะครับ เลขวิ่งบนนะครับตัวเดียวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเป็นสูตรที่มีสถิตินะครับอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23นะครับงวดรวดนะเป็นสูตรนะครับที่เดินระยะยาวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับสูตรนี้กันนะครับเพื่อที่จะฟันธงนะครับข้อมูล วิ่งบนนะครับตัวเดียวใน งวดวันที่นะครับ16มิถุนายนนะครับ2565 ที่จะมาถึงนี้นะครับสูตรและก็แนวทางนั้น เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน โปรดจงใช้นะครับวิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมข้อมูลและก็เลือกตัดสินใจนะครับในการนำข้อมูล ไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรนี้เริ่มเดินนะครับในงวดรางวัลเลขท้ายนะครับ3ตัวบน517นะครับก็จะใช้ในงวดนะครับ691861นะครับในการมาคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้นะ งวดแรกได้วิ่ง5นะครับก็เข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับเป็นงวดที่1งวดที่2นะครับได้วิ่ง7นะก็เข้าที่หลักร้อยบนนะครับเป็นงวดที่2งวดที่3นะครับได้วิ่ง2ก็เดินนะครับที่หลักร้อยบนเช่นกันนะครับเป็นงวดที่3งวดที่4นะครับได้วิ่ง5นะครับ3ตัวบนออก750เข้าที่5นะครับหลัก10บนนะครับเป็นงวดที่4งวดที่5นะครับก็ได้วิ่ง5นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบน475เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่5งวดที่6ก็ได้วิ่งตัวเดียว5นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบน395นะครับเข้าไปที่เลข5หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่6ต่อมาเป็นงวดที่7นะครับงวดที่7ได้วิ่ง1นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ3ตัวบนออก171นะครับเข้าหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่7งวดที่8นะครับได้วิ่ง7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับออก372นะครับเข้าที่เลข7หลัก10บนนะครับเป็นงวดที่8งวดที่9นะครับได้วิ่ง7นะ3ตัวบนนะครับออก037นะครับเข้า7หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่9 งวดที่ 10นะ วิ่ง 6 นะครับ 3 ตัวบนออก 7 6 1 นะครับก็เข้าไปที่ 6 หลัก 10 บนนะครับเป็นงวดที่ 10 งวดที่ 11 นะครับวิ่ง 2 นะครับ 3 ตัวบนออก 2 5 8 ก็เข้าที่ 2 นะครับที่หลักร้อยบนเป็นงวดที่ 11 งวดที่ 12 นะครับได้วิ่งตัวเดียว 5 นะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 2 3 5 เข้าที่เลข 5 นะครับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 12 งวดที่ 13 วิ่ง 8 นะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 0 6 8 นะครับเข้าที่เลข 8 หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่ 13 ต่อมางวดที่ 14 นะครับวิ่งตัวเดียว 9 นะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 159 นะครับเข้าที่เลข 9 หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่ 14 ต่อมางวดที่ 15 นะครับวิ่งตัวเดียว 0 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 308 นะครับเข้าที่เลข 0 หลัก 10 บนนะครับเป็นงวดที่ 15 ต่อมางวดที่ 16 นะครับวิ่งตัวเดียว 9 นะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 597 นะครับวิ่ง 9 เข้าไปที่หลัก 10 บนนะครับเป็นงวดที่ 16 งวดที่ 17 นะครับได้วิ่งตัวเดียว 0 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 905 นะครับ เข้าที่เลข 0 หลัก 10 บนนะครับเป็นงวดที่ 17 ต่อมางวดที่ 18 นะครับได้วิ่งตัวเดียว 6 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 8 6 7 นะครับเข้าที่เลข 6 หลัก 10 บนนะครับเป็นงวดที่ 18 ต่อมางวดที่ 19 นะครับก็ได้วิ่ง 6 ตัวเดียวเช่นกันนะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 618 นะครับเข้าที่เลข 6 หลักร้อยบนนะครับ เป็นงวดที่ 19 งวดที่ 20 ได้วิ่ง 1 นะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 919 นะครับก็เข้าไปที่เลข 1 นะครับหลัก 10 บนนะครับเป็นงวดที่ 20 งวดที่ 21 นะครับได้วิ่งตัวเดียว 2 นะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 642 นะก็เข้าที่ เลข 2 นะครับ เป็นงวดที่ 21 งวดที่ 22 นะครับได้วิ่งตัวเดียว 1 นะครับรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 012 นะครับเข้าที่เลข 1 หลัก 10 บนนะครับเป็นงวดที่ 22 นะมาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับผมจะคำนวณให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับดูงวดแรกแล้วก็งวด สุดท้ายกันเลยนะครับงวดที่ผ่านมานะได้วิ่งนะครับตัวเดียว 6 ก็เข้าไปที่นะครับ หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่ 23ทีนี้เรามาดูสูตรนะแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับใช้หลักร้อยบนนะครับจำนวน2ครั้งนะครับ หลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยล่างนะครับ2ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับจำนวน4ครั้งนะ หลักหน่วยนะครับเลขหน้าครั้งที่2นะครับจำนวน3ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็ หลักหน่วยหลัก10นะครับโทษทีหลัก10เลขท้ายครั้งที่1นะครับจำนวน3ครั้งนะครับ หลัก ร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับสุดท้ายแล้วบวกด้วย เลข9คงที่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมีเวลาก็ลองนะครับไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับเริ่มจากงวด861เนาะ <coughs> บวกตัวเลขมากกว่า1ครั้งกันก่อนนะครับจะทำให้เพื่อนๆบวกตัวเลขกันไม่มากนะครับ8บวก8ได้เท่ากับ16นะครับ7บวก7ได้เท่ากับ14 0บวกกัน4ครั้งได้0นะครับ7บวกกัน3ครั้งได้21 4บวกกัน3ครั้งได้12นะครับ8บวกกัน2ครั้งได้16เรามาบวกนะครับ สูตรแรกกันเลยนะครับโทษทีงวดแรกกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ผลบวกจะได้ดังนี้นะครับ6บวก6ได้12 12บวก4ได้16 16บวก4ได้20 20บวก0ได้20 20บวก1ได้21 21บวก4ได้25 25บวก2ได้27 27บวก6ได้เท่ากับ33 33บวก6ได้เท่ากับ39 39บวก6ได้เท่ากับ45 45บวก9ได้เท่ากับ44นะครับผมน่าจะบวกผิดนะ <coughs> ขอโทษนะครับนะตำแหน่ง ในการบวกผิดไป1ตำแหน่งนั่นเองนะครับนะขออนุญาต แก้ไขสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเป็นนะครับ หลัก10นะครับเลขหน้าครั้งที่1เนาะ นะครับ แก้ไขนะครับกันเรียบร้อยนะทีนี้ก็ มาบวกกันใหม่นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรนี้ใช้หลักร้อยบน2ครั้งนะครับหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งหลัก10นะครับเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 4ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 3ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 3ครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวกด้วย9คงที่นะครับ งวดแรกจะได้ผลบวกดังนี้นะครับ6บวก6ได้12 12บวก4ได้16 16บวก5ได้21นะครับ21บวก0ได้21 21บวก1ได้22 22บวก4ได้26 26บวก2ได้28 28บวก6ได้34 34บวก6ได้40 40บวก6ได้46 46บวก9ได้เท่ากับ55นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยนะครับเลข5นั่นเองเนาะ ทีนี้ก็นะครับมาคำนวณนะในงวด สุดท้ายกันเลยนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาคำนวณนะครับใน ที่16นะครับมิถุนายนนะ2560เลยนะครับ ใช้ผลนะครับรางวัลที่1นะในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ319นะครับ319 196รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับเป็น02รางวัลเลขหน้าครั้งที่1817นะครับ817รางวัลเลขหน้าครั้งที่2 679รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 213และก็รางวัลเลขท้ายครั้งที่2 652นะครับ652มาคำนวณกันเลยนะครับนะใช้หลักร้อยบนนะครับ2ครั้ง หลัก10บน1ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง2ครั้ง หลัก10นะครับเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่2 4ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ3ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 3ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวกด้วย9คงที่นะครับ1บวกกัน2ครั้งได้2นะครับ2บวกกัน2ครั้งได้4 6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18 6 4 24นะครับ9 3 27 1บวกกัน3ครั้งได้3 2บวกกัน2ครั้งได้4ทีนี้ก็มาบวกกันเลยนะครับ งวดวันที่16เนาะ มิถุนายนนะครับ2565นะครับจะได้ผลบวกดังนี้2บวก9ได้11นะครับ11บวก4ได้15 15บวก1ได้16 16บวก4ได้20 20บวก7ได้27 27บวก2ได้29 29บวก3ได้เท่ากับ32 32บวก6ได้38 38บวก5ได้43 43บวก4ได้เท่ากับ47 47บวก9ได้เท่ากับ56นะครับงวดนี้จะได้วิ่งนะครับตัวเดียวเป็นเลขเดิมนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็คือเลข6นั่นเองนะครับดังนั้นในงวดนี้ วิ่งบนตัวเดียว6นะครับดังนั้นฟันไปที่นะครับสาย6นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ68 63 61และก็64นะครับนะ เน้นไปที่2ตัวนี้นะครับ ดังนั้น นะครับมาดูชุดสรุปบนของเรากันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะ3ตัวบนเนาะนะครับ3ตัวบนนะครับเน้นก็เน้นกันไปเลยนะครับ968นะแล้วก็963นะครับ กัน978นะแล้วก็973กันไว้สักนิดหนึ่งนะครับนะที่เหลือก็ดุลพินิจนะของเพื่อนๆนะครับจะ เลือกใช้งานนะครับตัวไหนนะครับหรือว่าชอบส่วนตัวนะก็แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะชอบหลักร้อยที่เป็น4นะครับหรือว่าเป็น9นะครับใช้ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับตัดสินใจในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับนะ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับเน้น3ตัวบนที่968 963นะครับ2ตัวบนนะครับเน้นไปนะครับ68 63นี้เลยนะครับนะที่เหลือก็ ให้เป็นดุลพินิจนะครับของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านละกันนะครับว่าท่านจะตัดสินใจนะครับเลือก ข้อมูลนะครับ ครบทุกตัวหรือไม่นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ งวดนี้นะครับเน้นวิ่งรูดบนนะที่6นะครับหลักร้อยมั่นใจว่าเป็น9นะครับรองและนั้นเป็นเลข4นะครับส่วนหลักหน่วยนั้น เน้นนะครับตัวเดียวไปที่เลข8นะครับรองเลข3นะครับนะดังนั้นถ้ามานะครับตามตำแหน่งนี้นะ ก็จะได้นะครับ68 63นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ หลัก10นั้นตัวรองเป็น7กับ5นะครับนะ7ถ้ามานะครับ78 73 58และก็53นะครับก็ติด เป็นตัวกันกันไว้นะครับนะ78 73นะครับแล้วก็58 53นะครับก็ใส่ไป6ชุดนี้แล้วกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับส่วน6ชุดนี้เป็นชุดรองเนาะนะครับก็เป็น ข้อมูลแล้วก็แนวทางนะให้กับเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านได้ตัดสินใจกันนะครับตัวที่เน้นสีเหลืองนะครับ2ชุดนะครับในงวดนี้นะมาก็มามาก็เฮนะครับไม่มาก็สู้กันต่อ มีแค่นี้นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้จบข้อมูลนะครับ วิ่งตัวเดียวฟันธงนะครับ บนไปที่เลข 6 ตัวเดิมนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะจบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลนะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ไปตัดสินใจกันดูในงวดนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ